กราบนมัสการหนูมีคำถาม เราสามารถ ตักเตือนดุ พ่อแม่ ในกรณีที่เขาทำไม่ถูกได้ไหมคะเช่น พ่อดื่มเหล้า เมากลับมาทำร้ายแม่ หรือแม่ที่ชอบเชื่อพวกมิจฉาชีพ ในวงเล็บที่เป็นข่าวดังๆโดนจับแม่เอากับเขาหมด <laughs> แล้วก็เจ๊งทุกครั้ง พูดดีก็แล้วจนบางครั้ง ต้องดุหรือขู่แบบนี้บาปมากไหมคะ <laughs> โอ้ ถ้าเราดุเนี่ยนะแสดงว่าเรามีโทสะใช่ไหม ก็ ตรงโทสะเนี่ยมันอันตรายอะ การดุพ่อแม่เนี่ยนะ เราก็ดุมาแล้วอะได้ผลไหมล่ะ ไม่ได้ผลใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่า มันไม่ใช่วิธีที่ดี ถ้าเราจะทำความเข้าใจ หาเหตุผลหาเหตุผล มาแสดงหรือบางทีนะ ไม่ต้องสอนพ่อแม่ <laughs> อาจจะ หาวิธีให้คนอื่นช่วยสอนให้หน่อย เช่นอะไรฮะ เช่น พาไปวัด หรือพาไปหา ครูบาอาจารย์จะเป็นฆราวาสก็ได้นะ หรือ ไป แรกๆก็ให้ไปคุย ไป ให้สบายใจ พ่อแม่อยู่กับลูกลูกดุเนี่ยนะ เวลาไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านชวนคุยอะไรไปเรื่อยๆไม่ดุ ก็สบายใจค่อยๆค่อยๆทำความคุ้นเคยกับครูบาอาจารย์บ้างก็ได้ แล้วครูบาอาจารย์ก็ จะรู้วิธีที่จะตักเตือน ก็เป็นอุบายแบบหนึ่งที่จะทำให้ ชักจูงพ่อแม่ให้มีสัมมาทิฏฐิขึ้นมา ปรับปรุงพฤติกรรมของท่านนะ บางทีอาจจะให้หมอ มีหมออีกเป็นอีกท่านหนึ่งที่จะช่วยได้ บางคนไม่เชื่อลูกแต่เชื่อหมอ ไม่เชื่อลูกแต่เชื่อพระอะไรเงี้ยนะไม่เชื่อลูกแต่เชื่อ โยมที่ดู น่าศรัทธา ลองดูนะ แต่ถ้าเราจะ ทำการสั่งสอนพ่อแม่แล้วดุเนี่ยมันก็เสี่ยงเลยฮะเพราะว่า มันจะกลายเป็น มีโทสะกับพ่อแม่นะฮะ ซึ่งก็ไม่ใช่ผลดีอยู่แล้วนะ ก็ต้อง ต้องรู้ว่าวิธีดุ การดุนะมันแสดงถึง เราเองก็มีโทสะใช่ไหมก็ไม่เหมาะอยู่แล้วนะ ก็ต้องหาวิธีอื่น ลองใช้วิธีแบบเนี้ยอย่างที่อาตมาว่านะก็คือว่า หาวิธีสอนเองไม่ได้ให้คนอื่นช่วยสอนนะ เราสอนเองเราก็มักจะมีโทสะใช่ไหมรู้สึกว่าหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ ลองพาไปหาครูบาอาจารย์ ทำความคุ้นเคยแล้วก็อย่าคาดหวังว่าพ่อแม่จะปรับตัวทันทีทันใดนะ ก็ ควรจะ เข้าใจว่ามันก็แก้ไขกันยากอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรที่มัน อะไรประทับใจมากๆก็จะอาจจะ ไม่ได้แก้ไขได้ทันที แต่ถ้ามีข่าว ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำความเข้าใจได้มากขึ้น แต่ขอระวังอย่างหนึ่งนะอย่าไปทับถมนะ คือพ่อแม่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็เป็นเด็กอยู่เสมอ ถ้าเราไป ขู่ไปสอนมักจะไม่ได้ผล ท่านจะปฏิเสธนะรู้สึกว่า เราทำเกินไปบ้างหรือว่า ไม่ให้เกียรติท่านบ้างอะไรเงี้ยก็ มันก็ทำให้การตักเตือนไม่ได้ผลนะ เพราะท่านก็รู้สึกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ มานะของท่านก็ยังมีอยู่นะ <laughs> ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะเราจะไปบังคับกะเกณฑ์ให้ท่านไม่มีมานะก็ไม่ได้ จะให้ท่านมายอมรับ คำสอนของเราเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเราไป มีบทบาทที่อยู่เหนือท่านแล้วท่านก็ไม่ยอมรับ การไม่ยอมรับก็เลยทำให้ไม่ได้ผลการตักเตือนอะไรก็ไม่ได้ผล ในฐานะที่เราเป็นลูกบางทีก็อาจจะยากหน่อยอย่างที่ ลองใช้อุบายอย่างที่อาตมาว่านะคือว่าอาจจะไม่ต้องสอนเองนะพาไปหาครูบาอาจารย์หรือให้พาไปหาหมอบางทีคำเตือนของหมอเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์กว่า คำเตือนของพระด้วยซ้ำไป หมอแนะนำนะ ความศรัทธาว่าหมอเป็นผู้รู้ หมอเป็นคุณธรรมอะไรเงี้ยนะบางทีก็ช่วยได้นะ ลองดูนะ